ก็เพราะว่ามีพื้นฐาน ถ้ามีพื้นฐานมาก็ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่มีพื้นฐาน ยังไงก็ไปไม่ได้ อยากได้ แต่ไปไม่ได้ ก็ไปทางลัด ไปทางลัดก็ได้อยู่นะ แต่มันไม่แน่นอนทางลัด เสี่ยง อาจจะโค่นจะล้มจะพังเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าไม่มาตรฐาน ถ้าไปทาง ตรง ไปทางตรง มาตรฐานดี ไปทางอ้อมใช้เวลา หรือไปทางลัดใช้เวลาเร็วแต่ไม่มาตรฐานอาจจะโดน อะไรเป็นอุปสรรครุนแรง แต่พระพุทธเจ้าเวลาเทศ เวลาสอนเรียกเรียกว่าเวลาสอนเวลาสอนจึงสอนให้ เริ่มต้นจากทาน เริ่มต้นจากศีล ขึ้นไปหาภาวนา สร้างบารมีก็เหมือนกันนะ บารมีสิบประการ ที่พระองค์สร้าง ตกลงตั้งแต่วันแรกที่ว่า ได้รับการพยากรณ์ว่าเป็นพุทธเจ้านะตั้งหลักว่าจะทำอะไรก่อน เพราะว่ารู้อยู่แล้ว รู้อยู่ว่าต้อง กฎกติกานี้ คือบารมีสิบอย่างนี้ ต้องทำให้มันเต็ม แต่ทำมาเรื่อยๆทำมาทำมาทำมาเรื่อยๆแต่พอได้รับ ได้รับเขาเรียกอะไรได้รับได้รับการพยากรณ์ ได้รับบัตรผ่านนะเขาตอบ ต่อหมอต่อใครแล้วปึ้งนะเข้ามาแล้วทีนี้จะทำอะไรก่อนนะ ทำอะไรก่อนมีทุนนะทุนเยอะนะ ก็จะมาถึงตรงนี้นี่ทุนเยอะเลย ไม่ใช่ทุนสีเทานะทุนแท้ๆที่มาทุนเยอะที่จะทำยังไงก่อน ก็เลยเลือกวิธีว่าจะทำอะไรก่อนเรา ทำทานก่อน เพราะว่ามีทุนเยอะนี่ทำทานก่อนทำทานจากเล็กไปหามากจนถึงขั้นสูงสุด ทานอันไหนหวงอันไหนห่วงทานอันนั้น อันไหนมันรักทานอันนั้นอันไหนมันชอบทานอันนั้นอันนี้นี่ขั้นสูงสุดแต่เบื้องต้นก็อาจจะทาน แบบ เล็กๆน้อยๆก่อนมันมันเหมือนที่เราทานนี่แหละ เอามีเศษตังก็ทานไป มีเศษอาหารก็ทานไปนี่ก็เป็นบุญนะ เศษอาหารทานให้หมาให้แมวให้ไก่ให้นกไป ในทาน มันไปถ้าไปตามบ้านนอกจะเห็นเวลา เวลาเขาใส่บาตรเสร็จ เขาจะให้ทาน ข้าวเหนียวนะเขาจะไปวางไว้ตรง รั้วบ้างตรงตอไม้บ้างเพื่อให้นกให้กามันกิน นั่นนั่นนะคือคือวิธีวิธีทาน วิธีให้ หลายรูปแบบที่จะให้ได้ ให้น้ำให้ข้าวให้อาหารให้ ที่อยู่อาศัยให้เครื่องนุ่งห่มให้ยารักษาโรค รวมไปหมดเลย อะไรอะไรก็ทานหมดแล้วอะไรอะไรก็ทานหมดแล้ว เหลืออะไรไม่ได้ทาน ยังไม่ได้ทานยังไม่ได้ทานลูก ยังไม่ได้ทานเมียเอออันนี้น่าสนใจนะ <laughs> ก็เพราะว่าเพราะว่า มันเป็นทานเนี่ยนะต้องทานทุกอย่าง ในเวสสันดรแม้แต่เหล้ายาปลาปิ้งก็ทาน ท่านเรียกว่าทานครั้งครั้งสุดท้ายนะเรียกว่าอสทิสทานนะ ทานทุกอย่าง ที่ไม่มีนะไม่มีเลยมีทุกอย่างเลย ตอนที่พระเวสสันดรทาน แม้แต่สุรายาเมาก็ทาน พอคนที่เมาก็มีให้เหล้ามันกินมันก็ดีใจนะ ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าไปเป็นบาปนะ หมายถึงว่าให้ทานเพื่อให้มันครบ เขาติดเหล้าเมายาก็ให้กิน จากทานเต็ม ถึงมาศีลก็ไปด้วยกันนั่นแหละ ทานศีล สิบข้อเนี่ยโอ้โหจะทำเต็มนะ ไม่ใช่ของง่าย นั่นคือคือได้ได้ได้รับการพยากรณ์หรือได้รับอนุญาตแล้วก็ ทำ อันนั้นนั่นคือระดับพระโพธิสัตว์ระดับพระพุทธเจ้า ทำมาหมดทีนี้เวลาสอน เวลาสอนคนท่านก็เลยสอนพวกที่เคยทำมาสอน ไม่ใช่สอนไปนิพพานอย่างเดียวนะ ไปนิพพานอย่างเดียวคืออีกระดับทำมาด้วยกันแล้ว อย่างพระโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานาม พระสารีบุตรโมคคัลลาเนี่ยคือทำมาด้วยกัน นับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ย สลับกันบางครั้ง พระ อานนท์ก็เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นพระราชา พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมหาดเล็กก็มีเป็นเป็นเป็นปุโรหิตก็มีอย่างเงี้ย บางที พระอานนท์เนี่ยเป็น พระราชาพระพุทธเจ้าเป็นช้างก็มีอย่างเงี้ยมันสลับกันไปสลับกันมาสร้างบารมีมาด้วยกัน หรือว่าใครจะเต็มก่อนหรือว่าใครมีปณิธานแบบไหน ความปรารถนาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน พระโมคคัลลานพระโกณฑัญญะก็ปรารถนาเป็นปฐมสาวกนะ พระ โมคคัลลานะสารีบุตรก็ปรารถนาเป็นอัครสาวกซ้ายขวา พระอานนท์ก็ปรารถนาเป็นพุทธอุปถาก พระพุทธเจ้าปรารถนา เป็นพระพุทธเจ้า พระนางสิยโสธราก็ปรารถนาติดสอยห้อยตามทุกภพทุกชาติโอ้ ไม่ใช่ของง่ายนะ พระนาง สิริมหามายาก็ปรารถนาว่า ขอให้ ครรภ์ของตัวเองเป็นที่รองรับพระโพธิสัตว์รองรับพระพุทธเจ้า นี่นี่คือคือจุดที่มันสร้างไว้ในใจ มันก็จะก่อ เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละท่านจึงว่าพอมันเต็มแล้วทีนี้ เราจะไปดูแต่ตอนมันเต็ม ตอนทำให้ทำไมไม่ดูสิ ดูแต่ตอนมันเต็ม เหมือนกันบอกคนนี้รวยคนนั้นรวยคนนี้รวยดูแต่ความรวยแต่พอไปดูเบื้องหลังเฮ้ย ดูไม่ได้เลยนะเป็นอย่างนั้นนะ แต่เมื่อดูไม่ได้มันก็ไม่ดีพอไม่ดีมันก็พัง ลักษณะนี้เห็นไหมโลกมันมันหมุน อย่างนี้เราจะเห็นได้เลย ตัวอย่างสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ไม่ ไม่ไม่หนีไม่หนีคำ พูดคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้า จะช้าจะเร็วเท่านั้นเองนะ บางคนก็ เหมือนเรา เกิดมาเนี่ยเป็นเป็นคนนี่แหละบางคนก็ <coughs> ภูมิคุ้มกันดี ก็ โรคภัยไข้เจ็บไม่ค่อยเบียดเบียน แต่ภูมิคุ้มกันไม่ดีก็เอะอะหน่อย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยก็จามฟิกแฟกฟิกแฟกไปแล้วหาหมอแล้ว เจออะไรหน่อยก็ไอก็จามแล้วหายามากินแล้วเนี่ย มันต่างกันในขณะอย่างนั้น ในการสั่งสมคุณงามความดี พยายาม ทำแล้วให้มันต่อเนื่อง ทำแล้วให้มันเก็บเก็บไว้รักษาไว้ และข้อสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าอนุอนุรักขณา อนุรักขณาปทาน เพียรเพื่อรักษา ความดีนั้นไว้ ในความหมายก็หมายถึงว่าทำให้เสมอต้นเสมอปลาย และมันจะเป็นวงจรของความดีที่กันความไม่ดีไปในตัวด้วย ถ้าเราหยุดปุ๊บจะเป็นช่องว่าง หยุดทำดี จะเป็นช่องว่างให้ความไม่ดีมันแทรกขึ้นมา เพราะโดยธรรมชาติของจิต มันเร็วมันไว ถ้าเราหยุดปุ๊บ สิ่งที่ไม่ดีที่มันจ้องอยู่ ก็เหมือนกับ เรารักษาสิ่งของเข้าของนี่แหละ ถ้าเรารักษาดีโจรมันก็ไม่กล้าเล็ดลอดเข้ามา ถ้าเราเผลอนั่น เผลอลืม ปิดประตูลืมลืมล็อกกุญแจ หรือว่า ส่งใจไปที่อื่นส่งตาไปที่อื่นเขาเอาตอนเผลอ เวลาเขาขโมยเขาขโมยตอนเผลอ เวลาเขาโกงเขาโกงตอนเผลอ มีลักษณะอย่างนี้อาจจะโกงซึ่งซึ่งหน้าก็มีอยู่คือมันมีหลายรูปแบบนะ ดังนั้นรักษาความดีไว้ให้เสมอต้นเสมอปลายเหมือนเรารักษาความรู้ความเข้าใจ ความรู้ที่โบราณท่านว่า ของกินไม่กินมันเน่าใช่ไหม ของเก่าไม่เล่ามันลืมนั่น พระพุทธเจ้าจึงบอกให้ให้ สาธยาย คำว่าสาธยายเนี่ยหมายถึงว่า <coughs> ให้บ่นถึงบ่อยๆสาธยายเป็นนิดเนี่ยเมื่อเราสวด คำว่าสวดภาษาไทย ภาษาบาลีเรียกว่าสาธยาย สาธยาย เพื่อให้ ไม่ลืม สาธยายเพื่อให้ไม่ลืม อย่างที่พระพุทธเจ้าพระองค์บอกกับพระอานนท์ว่า เราไม่ลืมหมายถึงว่าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านะไม่เคยลืม จะให้อยู่ดีกินดีสุขสบายขนาดไหนก็แล้วแต่ ไม่ลืมโพธิญาณไม่ลืมปณิธาน เช่นไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตโอ้สะดวกสบายที่สุดเลย เคยไปไหม เอาโรงแรมดุสิตไม่เคยไปเหรอ โรงแรมดุสิตก็มีเคยไปเลยนะนั่น ดีที่สุดเลยชั้นดุสิตขนาดนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าเราไม่ลืมเขาไม่ไม่ลืมหมายถึงว่าโพธิญาณมันยังไม่เต็มถ้าถ้าใช้ตรงนั้นหมดแล้วค่อยมาสร้างใหม่ มันมาเติมใหม่นะไม่ได้หมายถึงว่ามัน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 ต่อเลยนะ สมมติว่าถ้าไปอยู่ดุสิตสัก ห้าพันปีหมื่นปีเนี่ยโอ้ใช้ไปเท่าไหร่ไม่ได้ทำเพิ่มนั่น มีแต่ใช้อย่างเดียวอยู่สวรรค์ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ทำเพิ่มเท่าไหร่ มีแต่ใช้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 พอหมดแล้วค่อยลงมาหาแถวบ้านเราเนี่ย <laughs> พอพอได้หน่อยละไปนะ ไปแล้วหมดแล้วกลับมาอีกแล้ว มันเหมือนกับอยู่โน่นอยู่ไหนอยู่อยู่โน่นน่ะอยู่โน่นน่ะ มาจากไหนจากโน่น มาทำงานมหาชัย พอได้เงินแล้วกลับไปแล้วหมดแล้วกลับมาอีกเนี่ย <laughs> มันลักษณะอย่างนั้น บุญกุศลก็เหมือนกันเรามีทำทำมันยังไม่เต็ม ก็มันยังไม่เต็มแล้วก็ไปใช้ก่อนเนี่ยเห็นไหมพอไปใช้ก่อนมันก็พร่องก็ไปเติมใหม่ เติมใหม่ก็มันจะกลัวมันจะเท่าเดิม มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นถ้ามีทุนอยู่แล้วต่อทุน คนฉลาดเขาจะต่อทุนต่อทุนเขาเรียกว่าเอาทุนไปต่อบุญบุญไปต่อบุญบุญไปต่อบุญ อย่าเอาบุญไปต่อบาปบุญไปต่อบาปหมดเห็นไหมมีกี่แสนล้าน เอาหมดเลยไม่เหลือ มันเอาเขาเรียกเอาบาปไปต่อบาปบาปไปต่อบุญหมดเลย เพราะว่าทุนต้นทุนมันไม่ดีรากฐานมันไม่ดี นั่นนะบุญไปต่อบุญจะได้กำไรมากแล้วก็มั่นคงหนักแน่น นั่นก็พยายาม รักษา รักษาความเป็นความเป็นคนนี่แหละให้มันเต็มร้อยเต็มร้อยอยู่ตลอดนะ อย่าให้มันพร่อง ก็ศีลห้านี่แหละเป็นเป็นเป็นบรรทัดฐาน แต่ศีลห้าเราขาดแค่ข้อหนึ่ง ความเป็นคนเริ่มหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ จะสองข้อก็หายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนั่นว่า จะสามข้อหายไปหกสิบเป็นคนอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแปดข้อถ้าสี่ข้อเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันใช้ได้ที่ไหน แขนก็ไม่ดีขาก็ไม่ดีตาก็ไม่ดี หูก็ไม่ดีนะ มาไม่ครบสมบูรณ์ทำอะไรเขาไม่ได้ จะไปทำมาค้าขายก็สู้เขาไม่ได้ จะไปสู้รบปรบศึกก็สู้เขาไม่ได้ นำซ้ำเป็นภาระ เป็นภาระให้โลกเป็นภาระให้สังคมในคนที่มันคนมันไม่เต็มมันนะแต่ว่าไม่เต็มก็คือศีลไม่เต็มเลยเป็นภาระ เป็นโจรขโมยฆ่าคน ก็เป็นภาระให้ตำรวจเป็นภาระให้เงินภาษีของเราก็ต้องไปใช้กับพวกนี้แหละ ใช้กับพวกที่ไม่เต็มนี่แหละ ฉะนั้นเราอย่าทำตนให้มันเป็นภาระกับสังคม ต้องเป็นคนเต็ม เต็มเมื่อนั้นเต็มก็พร้อมที่จะตักให้ตลอดแต่มันเต็มแต่มันไม่เต็มเนี่ยนี่มันก็เป็นภาระ แต่เป็นคนเต็มเต็มใจสำคัญนะเต็มใจเต็มใจอย่าให้มันพร่องนะ อนุโมทนาก่อน วันนี้มีเวลาเยอะ ญาติโยมมา มาน้อย เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตร ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ วัดป่ามหาชัย สี่ร้อยยี่สิบบาท กัลยาณมิตรแถวไหนแถวนี้ กัลยาณมิตรรุ่นไหนล่ะ รุ่น เนาะ คุณโยมสมชายคุณสุนีเหรียญกนกคุณพร้อมครอบครัวบำรุงวัด หนึ่งพัน บาทนะสาธุ ดีงามดีงาม นะตั้งใจรับพรดีเนี่ย มีอะไร อ๋อมีมีมีเพิ่มเติมอ่ะว่ามา ไปละ